ดีจ้ามาดูอีกสูตร แม่นๆ <laughs> คำเตือนกันก่อนค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า กันเลยดูกันเลย ประจำวันที่ หนึ่ง เดือนสิบเอ็ดหกหก ดูย้อนหลังก็คือ สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ล่างไปที่สี่หกค่ะ เราจะใช้เลข หลักหน่วยบวกสี่ลองดูงวดนี้ เราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักร้อยสองครั้ง หลักหน่วยสามครั้ง บวกหนึ่งคงที่ อืม ตรงไหม ตรงไหม สามบวก เราจะใช้เลขสาม บวกสอง แปดสองเป็น หก สามหกเป็น สิบแปด บวกหนึ่งคงที่ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เป็นสิบ เท่ากับศูนย์ หนึ่ง สอง ทำเก้าชุดตรงเลย สอง บวกสี่ เท่ากับ สี่และห้าหก เจ็ด ศูนย์ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ จับคู่ก็คือ หก ศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เลขที่ออกไปคือศูนย์สอง เลขที่นำกันศูนย์สองหลักร้อยของเราก็คือใช้หลักหน่วย ก็คือศูนย์ใช้หลักหน่วย ใช้หลักหน่วยก็คือสอง บวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก สามห้า หกสองไปอีก ก็เป็นแปดไม่เอามันเยอะ ก็คือสอง ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สองเราเน้น เลขที่ออกไปก็คือศูนย์ สอง สองศูนย์สองหายสีส้ม สีชมพูไม่รู้หายไปไหน ต่อมาก็คือ เลขที่ออกก็คือ เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองโอ้ง่ายขนาดนี้ เจ็ดสองเจ็ด สองศูนย์สอง ล่างไปที่หก หก อืมล่างวันนี้ชอบสี่หกเลย เหมือนเดิม เจ็ด สอง สองสอง หนึ่งสองสาม บวกหนึ่งคงที่เหมือนเดิม เลขมาตัวเก่าอีกอ่ะ ก็เลขมันมาตัวเก่าอีก เอาที่ เจ็ดสองสี่ เจ็ด เจ็ดสองสี่หกก็เป็นหกสามสิบแปด บวกหนึ่งคงที่เท่ากับ สองบวกสี่เหมือนเดิม ก็คือ เจ็ดแปดเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด เป็นสอง สาม สี่ แล้วก็เป็น หก เจ็ด ศูนย์ เก้าชุดตรง เก้าชุดตรงนะคะ จับคู่ก็คือ สอง หก สอง เจ็ด สอง ศูนย์ จะไม่ตัดเลขนะ เพราะว่าตัวที่ตัดมันออก มันทิ้ง ตัดมันทิ้งทุกงวดเลย สาม หก สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ก็จะประมาณนี้ หลักร้อยของเราก็คือสองเหมือนเดิมแหละ สูตรนี้แม่นๆนะ หกสูตร เอาไปชนกันแล้วมันจะไม่เข้าอ่ะ <laughs> จับมาสูตรเดียวเข้าดีกว่า สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็น แม่นไหม สี่บวกสองเป็นหก สองบวกหกเป็นแปด แปดไม่เอามันเยอะ ก็คือ ก็คือ สอง สี่ หก สี่ สี่ หก หก สี่ หก อีกสูตรหนึ่งมันก็มาสอง แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เลยศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก หก แปด หก แปด มาศูนย์ที่สองกับหก สี่ สี่นี่ จะประมาณนี้นะคะ เลขที่ออกไปก็คือ สี่หก มันจะดำ <laughs> สีมันจะทำให้มันดำ ประมาณนี้นะคะ ดูสุดท้ายท้ายสุดที่เราจะเอา มาดูมาดูอีกตัวนี้ก็คือ เลขที่ออกก็คือเก้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก ล่างไปที่สี่สี่ เบิ้ลแล้วก็ยังมาเบิ้ลตามอีกเนาะ มันก็ไม่เข้าแล้วนึกเมื่อที่แล้วว่าสี่ดับเลย ร้อยสองครั้ง หลักหน่วยสี่ครั้ง ร้อยบนสองครั้งหน่วยล่างสามครั้ง สามสี่สิบสอง บวกหนึ่งคงที่ จืดมานี่เลย <laughs> ไม้บรรทัดไม่ใช้บวกสี่ ก็คือ เก้าสามแปด สามสี่สิบสองหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ ไม่ได้ทำสัญลักษณ์หมายบวกด้วยจ้ะ หกบวกสี่ จะมีเก้าไหม เก้าลองสี่ดิ อีกสูตรไหม มีเก้า บวกก็คือ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่ เป็นเก้า เป็นสาม สิบสอง สิบ สองบวกสองเป็นสาม สองบวกหนึ่งเป็นสาม สี่ห้า สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่มันจะเอาไหม สี่สี่ไม่เอาแล้ว เป็นเก้าแทนวะเนาะ จับคู่ก็คือสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ เอาไปตามสูตรได้จ้ะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ศูนย์ เพราะว่าหลักศูนย์เป็น ศูนย์กับสองนี่ศูนย์จะมาสองไม่มี มาที่ตัวไหน หนึ่งหกก็ชอบเลย อีกสูตรหนึ่งมันจะมาเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก นี่สูตรนี้ก็เข้าดีอยู่ สูตรนี้ก็เข้าดีอยู่ เก้าไม่เอาเนาะ ไม่เอา จะเอาเก้าอยู่ไหมนี่ จะเอาสี่อยู่ไหมนี่ เปลี่ยนเป็นเก้าเนาะ สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า อย่างนี้ดีไหม ตัดออกไปสี่มันมาแล้ว ชอบตัวไหนล่ะ ชอบที่เก้าสี่หรือว่าสี่หนึ่งสี่ เลขออกแล้วทำง่ายๆ เพราะเลข <laughs> ยังไม่ออกแล้วปวดหัวตึ๊บเลย จะเอาเก้าไหม จะเอาเก้าไหม เก้าก็มาลองสี เลขหลักร้อยของเราก็คือหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แค่นี้แหละ หมึกหมดแล้ว หมึกหมดแล้วหมึกหมดแล้ว ก็คือหก หนึ่ง สี่ หก สี่ เก้า จะเอาสี่เก้าสี่สี่ไม่เอาแล้ว แปด หนึ่ง สี่ แปด สี่ เก้า หกและเจ็ดแปด แปดและเก้าศูนย์ ศูนย์และหนึ่งสอง กันที่สองด้วยหลักร้อย ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ เก้า แต่เลขเขาแต้มมันคือศูนย์ หนึ่ง หก จะประมาณนี้นะคะ ใครชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เอาตัวนี้แหละ ถ้าหลักร้อยมันมาศูนย์ แต่ทำหลักหน่วยหลักสิบมันมีติดศูนย์เยอะ แต่ไม่เอามันไปติดหลักร้อยเลยไม่เอามัน ก็เลยไม่เอาศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า กลับตัวด้วยนะคะ อันนี้มัน มัน มันเขียนผิด โอ้เวลาก็หมด ครับก็จัดขัดก็ผ่านคำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า โอ้ยเวลาลืมดู <laughs> ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า